เส้นเลือด
เหรอครับ โอ้เป็นคนที่รักออกมาก
รักมาก
ทำไมถึงได้เสียชีวิตไปประท้วงและโดนยิง
ไม่ครับ
ทำไม
แม่เต้าพุ่มป่วยหลายฟังแกป่าเข้าไปวัดไปตะไหว้พอล่วง พอไหว้ปลาเจ็ดแล้วปลาจันข้าวเจ็ดแม่เต้าแกเดินกลับมาพบพุ่มกลางทางพุ่มว่าแม่เต้าตื่นเดินนุ่นแดงตลอดที่จนโน่นนั่นแกว่าแกไม่เดินนุ่นแดงอันดุนนอปอจอ กูคุณเจนเรื่องนู่นเลยลูกเอ้ยว่า
ทำไม
ดุนปันตามิดกันแล้ว เดินได้ระงาหน้าที่ได้ปันตาปวงยอนตองเดียวเนียนแจ๊กแจ๊ก พอเต็กตึงมาตึงปันตากอบได้ตำเนียบจอปิวขึ้นรถ
อะไรก็ไม่รู้ เป็นอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เดือดร้อนตอนนี้นี่ไม่รู้จะไปพึ่งพาใครนะ ปัญหาของประเทศชาติฉันเองต้องเอ่อ เข้าไปช่วยเหลือประชาชนเพราะพึ่งนักการเมืองอย่างเดียวนี่มันไม่ได้ผลทำงานไม่ค่อยจะคืบหน้า
พระเจ้าค่ะนักการเมืองก็ตั้งจิตตั้งใจก็เปรียบเสมือนลูกรอยพอพันแม่เข้าไปบริหารประเทศไอ้บางคนอยากให้ทำดีแต่บางคนก็คิดดีจอโกงฮันไอ้เดมันกัดกันอยู่กันลำบากเพราะฉะนั้นเรากระหม่อมเนี่ยปันปลื้อปลื้อก็เป็นทหารรับใช้พระองค์ไม่คิดที่เป็นเออก็เรียกว่าไม่คิดที่ไปเป็นนักการเมือง
เหรอครับ
ถ้าช่วยเหลือประชาชนได้ก็ช่วยเหลือต่างอื่นถอดที่นายวัดอ่าถอดผ้าป้ายโรงเรียนและปนีดีว่าดีว่าไปปล้ำตัวพนู
เหรอครับเพราะฉะนั้นนักการเมืองนี่พูนไม่ชอบอาชีพการเมือง
ไม่ชอบอาชีพการเมืองเกลียดตีหนึ่งเพราะผมถือว่านักการเมืองบางคน
ทำไม
มีตังเป็นร้อยล้านพันล้านเรียนลูกเดียวไม่กี่ที่เจอกินบุญอยู่รอดปี
นายรู้ได้ยังไง
ผมกว้างตัวระตัด พระองค์ไม่เห็นนักการเมืองเวลาก็ขึ้นเวทีอภิปรายไม่เห็นเขาเล่นคนคนจัดไม่เอ้ยเล่งแรงว่าไม่ตัง
พูดยังไง
เออนี่ท่านประธานครับ คือตอนนี้กับผมอยากเรียน ผมจะขอเรียนท่านประธานแต่ไม่เจอกินมั่งหรอวะ แรงว่าน้อยเบิ้ลแต่ว่าเรียน ผมมาถ้าอยากเรียนพูดผลลาดกันดีก็ได้กิน
จริงอย่างนั้น
ครับคนที่ผมรักว่าเพื่อนขอรบแต่รุ่นก็คือตันจวด
ชอบนายชวน
กับจอบนายชวน
ทำไมนายพูนเป็นคนที่ถือคนบ้านเดียว
ไม่ใช่ตื้อ นายชวนก็อยู่ตรัง
แล้วบ้านพูนอยู่ไหน
ผมอยู่ว่ายอดนี่
อ้าวแล้วว่ายอดมันที่ไหน
เออตรัง
ถือคนบ้านเดียวเหรอ
ไม่ใช่ตื้อแต่ว่าที่รักนายชวนไม่ใช่รักพันปลื้อผมเอ็นดูแกเด้
สงสารครับไปสงสารตั้งแต่ไมท่านชวนน่ะท่านไม่ได้ลำบากอะไร
คือผมเอ็นดู เอ็นดูว่าน้ำเรียนนี่แตงของมุกแกครับ
อะไรนะ
เอ็นดูว่าน้ำน้ำเรียนนี่แตงมุกนายชวน
รู้ได้ไงน้ำทุเรียนจะแทงจมูกนายชวน
ไม่เห็นเวลาแกขึ้นเวที แกว่า
เออนี่ท่านประธานครับ คือตอนนี้กระผมเองอยากจะกราบเรียนนะ
กราบเรียนกับแตงมุกไม่ได้ไปโรงพยาบาลแล้ว เออ เราขนาดนุ่นก็ไม่ถูกกราบเลย
เรื่องอะไรอะคุณเนี่ยคนที่ไม่ค่อยจะมีการศึกษาเนี่ยนะมันถึงเป็นอย่างนี้ ก็บอกแล้วว่าคนที่ เออไม่มีความรู้จะเสมือนงูที่ไม่มีพิษเพราะนั้นวิชาหรือการศึกษานี่เราต้องหมั่นหาใส่ตัวไว้
พระเจ้ากาม่อมพอ
คือฉันจะบอกอธิบายให้นายพูนได้ฟัง คำว่าเรียนเนี่ยนะมันไม่ได้หมายความว่าทุเรียนหรือผลไม้ไปได้ทุกอย่าง
แล้วเรียนมันไม่ความว่าปลื้ม
เรียนเนี่ยตามความหมายจริงมันก็คือบอก
ให้ได้
เรียนคือบอก
คือแนวล่ามใจเรียน
อะไร
เป็นความรู้ที่คุณครูได้สอนให้ตั้งยิ่งใจ รูปโอก็ไม่งอกครอง เศรษฐกิจก็ตกต่ำ บัดนี้และหนูหนูนะ ต้องทนเอาและเขาและเราร่วมมือไม่ มาอยู่กันได้สบายใจแต่ความพอเพียงแล้วมันไม่